สวัสดีครับ พบกับผมวิกรมกรมดิษฐ์ในรายการมองโลกแบบวิกรมนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อเศรษฐกิจเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราจะต้องเร่งจัดการก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ เราทุกคนและสมาชิกของทุกประเทศต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือในการจัดการปัญหานี้นะครับ เมื่อมีการคมนาคมเพิ่มขึ้น ย่อมมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในไทยมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยนะครับ ชุมชนจะเกิดและจะขยายตัว ปัญหาขยะ ปัญหาน้ำเสียก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับ กรุงเทพมีขยะวันละเกือบหมื่นตัน และที่สำคัญมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับของคนแต่ละคนประมาณเจ็ดตันต่อปีครับ และประชากรกว่าสิบล้านคนก่อให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจก ในกรุงเทพอย่างมากมายนะครับ ถ้าสำนักงานผังเมืองไทยไม่สามารถวางแผนล่วงหน้า และไม่สามารถควบคุมการขยายตัวอย่างไม่เป็นระบบของคนได้นะครับ ที่สำคัญคือการขยายผิวจราจรของถนนในกรุงเทพมันน้อยกว่าการเพิ่มของทะเบียนรถคันใหม่ และรถที่จะวิ่งเข้าในกรุงเทพ ซึ่งจะทำให้เกิดมลภาวะ และจะทำให้เกิดการติดขัดนะครับ ของรถในกรุงเทพอย่างมากมาย นั่นก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะความไม่มีระบบ ความไม่มีระเบียบ และไม่ได้วางแผนของการเจริญเติบโตของเมืองหลวงของเรานั่นเองครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างสิงคโปร์นะครับว่าในอดีตนั้นสิงคโปร์ก็มีเงื่อนไขแบบเมืองไทย แต่ทำไมเมืองไทยรถยังติด สิงคโปร์รถไม่ติดครับ ก็เป็นเพราะว่าสิงคโปร์มีการควบคุม ทะเบียนรถใหม่ไม่ให้เพิ่มมากจนเกินไป แล้วในขณะเดียวกันก็มีการควบคุมพื้นที่ครับ ว่าถ้าเกิดเวลารถติดแล้วเนี่ยพื้นที่ใดไม่ให้รถนะฮะจำนวนเท่าไหร่เข้า อันนั้นก็เป็นการควบคุมการขยายตัวของจราจรที่ไม่ทำให้รถในสิงคโปร์ติดเช่นในกรุงเทพ แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ ก็คือเรื่องสลัม สิงคโปร์มีการควบคุมเรื่องสลัมอย่างมาก วันนี้เราไปสิงคโปร์เห็นไหมครับว่าเราไม่เคยเห็นสลัมเลย เพราะว่านั่นก็คือการควบคุมผังเมืองอย่างถูกต้องไม่ให้เกิดสลัมนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านั้น ผมอยากจะเสนอนะครับว่ากรุงเทพควรจะเรียนรู้ในการวางผังเมือง ในการควบคุมในการจัดการแบบสิงคโปร์นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ เพราะประชาคมอาเซียนคือเรื่องของเราทุกคน แล้วพบกันใหม่ในรายการมองโลกแบบวิกรมครับ สวัสดีครับ